คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเอา Call of Duty Battle Royale Need for Speed Payback World War Z แล้วก็
โอ้ย
Bethesda มาทำอะไร อย่าเข้าไป อย่า สวัสดีเราชื่อ Plotty และ Back 4 Blood ก็คงจะไม่ได้ feel Left 4 Dead อย่างที่เขาว่ากันไว้ โอเค เริ่มต้นมันก็รู้สึกได้แหละว่าเหมือน คนสี่คนเลือกตัวละครตามใจ แคมเปญที่ซอยย่อยเป็นตอนๆ ฝ่าฝูงซอมบี้และอุปสรรคเพื่อเก็บเนื้อเรื่อง แต่พอยิ่งเล่นนานไปมันก็ยิ่งไม่ใช่ แถมบอกไม่ถูกด้วยว่ามันพัฒนาขึ้นหรือลงกันแน่ เริ่มต้นของทั้งหมดอยากให้รู้กันก่อนว่า Turtle Rock ทีมที่สร้างเกมนี้ขึ้นมาค่อนข้างมีปัญหาเรื่อง Engine ที่พวกเขาใช้ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ทีมนี้ใช้ Engine เกมสเปะสปะมากจาก Source มา Unity ไป CryEngine และตอนนี้ก็ใช้ Unreal Engine แถมพวกเขายังเคยทำเกม VR ลง Oculus ด้วย ถ้าให้เดาๆ ก็คงจะใช้ Unity แหละ ซึ่งปัญหาพวกนี้จะมาในภายหลัง มาพูดถึงระบบ basic ก่อน การเคลื่อนไหวเรียกว่าได้ขัดเกลามาอย่างดี เดิน วิ่ง ปีนสิ่งกีดขวางแบบลื่นไหล เราสนุกไปกับการวิ่งไปมาโดยที่ไม่รู้สึกว่าพวกรั้วหรือพื้นต่างระดับจะมารบกวน flow เลยสักนิด ด้วยความที่การสำรวจฉากค่อนข้างจำเป็น
โอเค
ผู้เล่นต้องคอยมองหาอุปกรณ์
เอาละ
กระสุน และยา รวมถึงของแต่งปืนที่หลบอยู่ตามมุมมืด บอกเลยว่า sense วิ่งหาของเนี่ยเต้นตุบๆเลย อีก basic หนึ่งที่สำคัญคืออาวุธ ซึ่งเราจะบอกว่า
เออ
เจ็ดเคระเบิดไอ้สัตว์
มันรู้สึกเป็น Call of Duty บวกอัปเกรดปืนระหว่างเกมได้อีกหน่อย
ความ โปโล
ความแม่นยำระหว่างเล็งกับ hipfire มีความต่างกันที่เหมาะสม
ความเดาอีกแล้ว
ทำไม
ปรับใช้ได้ตามสถานการณ์ และแอนิเมชันระหว่างเล็งก็ไม่ได้ทำให้หน่วงอะไรมาก อาวุธระยะประชิดแยกเป็น 2 แบบคือ melee แบบมี stamina จำกัด
ต้องยิงที่สิวไม่ใช่เหรอ
กับของชิ้นที่จะมาแทนช่องปืนสำรอง แบบเดียวกับ Left 4 Dead ภาพรวมของการควบคุมปืนก็ไม่ได้ยากอะไรทำให้เราเพลิดเพลินไปกับการปัดเป่าซอมบี้ด้วยลูกตะกั่ว
ไม่มันจะมีหยิบเป็น auto กับเหรียญ
ความยาวของแคมเปญก็เรียกได้ว่ายาวกว่าเกมต้นแบบแหละ แต่มันแบ่งออกเป็นตอนเล็กที่สั้นกว่าไม่มาก ถ้าหากว่ามีใครมา speedrun ก็อาจจะจบได้ด้วยความรวดเร็ว ยกเว้นไปเจอจุดที่เป็นสิ่งกีดขวางอะนะ จะว่าไปบรรยากาศของแต่ละเลเวลก็ไม่ได้แย่นะ
มีเลเซอร์ให้ด้วย
ติดอยู่แค่ว่าบางครั้งเราก็จะไม่ได้เห็นมันเพราะมีการ์ดพิเศษมาทำให้หมอกลงปิดบังวิวที่ทีม
เจอบาเลตซะ
map อุตส่าห์ craft ไว้ พูดถึงตัวการ์ดแล้ว เราว่านี่คือสิ่งที่ทำให้เกมมันเริ่มประหลาดออกไป ความตั้งใจของระบบนี้คือมันจะสุ่ม Corruption Card ออกมาเป็น Challenge ให้ผู้เล่นต้องแก้ทางกัน ไอสิ่งที่เราห่วงที่สุดมันอยู่กับฝั่งมนุษย์มากกว่า ผู้เล่นที่อยู่ทีม Cleaners ก็ต้องเลือกการ์ดเพื่อ buff ให้ตัวเองเช่นกัน ทีนี้มันก็สร้างเป็น deck ได้ แล้วเอามาสุ่มจั่วแบบ duel ก่อนเข้าเกม ซึ่งตอนแรกๆ มันก็ดูปกติแหละ buff เลือด เก็บกระสุนเยอะขึ้น heal ได้ยามคับขัน buff เล็กๆ น้อยๆ ไม่ได้ดูได้เปรียบเกินไป
คอมตี้
แต่พอผ่านการ์ดเซตเริ่มต้นไปได้ เราก็เริ่มเห็นความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้น buff ที่สูงกว่ามากๆทำให้เรามองว่าเริ่มต้นแล้ว ทุกคนจะ underpower กันหมด กับพวกซอมบี้ธรรมดามันไม่ค่อยเห็นความต่างหรอก
เนี่ยถึงห้องแล้วเนี่ย
จนเพิ่มความยากและเจอตัวกลายพันธุ์ทั้งหลาย
700 700 อะไรวะมันเป็น AOE ไม่รู้
ตรงนี้เป็นจุดที่ทีมงานสามารถหากินได้ง่าย ๆ เลย เพราะการ์ดใหม่ๆ ไม่ใช่ว่าเล่นเกมจบจะปลดล็อกนะ เราจะได้เป็นสกุลเงินในเกมไปซื้อมันในคี
การเพิ่ม
ที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือ deck แคมเปญกับ deck Versus ดูแลจะแยกกันใช้ หมายความว่าเอฟเฟกต์เดียวกันอาจจะต้องซื้อ 2 ครั้งด้วยสกุลเงินเดียวกัน เริ่มเห็นภาพยัง และคือตอนไปจับโหมด Versus เนี่ย เราเห็นเลยว่าการ์ดที่มีให้ทดลองมันมีให้มากกว่าโหมดแคมเปญซะอีก จะบอกว่าให้เรียนรู้ระบบก็ได้นะ แต่เราว่ามันแสดงให้เห็นถึงทีมงานที่ลงแรงไปกับการทำการ์ดให้ผู้เล่นเอามาใช้แข่งขันกันซะมากกว่า
ก็ไปอยู่ในบ้าน
เอาไประเบิด
และแน่นอนว่าถ้าดันให้เกมนี้เป็น Competitive ได้ เราว่ามีโอกาส Pay to Win แต่นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคต ที่เป็นปัญหามากกว่าคือทีมงานไม่ได้แบ่งแรงมาทำความเข้าใจ Engine อย่างที่เราบอกว่าจะมีปัญหาตามมาไว้ตอนต้นคลิป อยากให้ทำความเข้าใจก่อนว่า
ผิดเว้ย
Public Beta แล้ว มันคือจุดที่ต้องพร้อมให้คนจำนวนมากเข้ามาป่วนตัวเกมได้แล้ว พูดง่ายๆคือคุณภาพไม่ควรต่ำกว่า demo บั๊กหรือระบบมันควรจะเสถียรที่สุดแล้ว แต่นี่ไม่
เอ้ยมีกระสุนปืนพก
และไม่ได้ใช้เวลานานด้วยกว่าจะเจอ
เดี๋ยวทำไมไม่จบเลยวะ
เราใช้เวลาแค่ 3 เกม หนึ่งในนั้นเป็น Versus และมันก็เริ่มตั้งแต่ Optimize ไม่เข้ากับทุกระบบ
ไม่เกมค้าง
ของเราอะเล่นสบาย แต่เพื่อนเราที่เล่นด้วยคือไม่สามารถอยู่ในเกมได้นาน
วันนี้ก็สิทธิ์ปืนแน่เลย
เอาค้างอีกแล้ว
เซิร์ฟเวอร์ไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหน แต่คนในประเทศเดียวกันกลับ lag ไม่เท่ากัน อีกครั้งที่เป็นเสียงของเพื่อนเราที่พบซอมบี้วาร์ปไปวาร์ปมา
ชอบเลย อะไรเนี่ยทำไมผีมันแบบกระตุกกระตุกวะ
ผีมันวาร์ปได้
ผีมันว้าบว่ะใช่
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เห็นความหน่วงพวกนี้ โหมด Versus เท่าที่เห็นคือไม่ได้รับรองความแฟร์กับผู้เล่นทั้งสองฝ่าย
โดน มาไล่
นอกจากการ์ดที่จะไม่เท่ากันแล้ว เกมมันก็ไม่พยายามปรับจำนวนคนให้ เกมที่เราเข้าไปคือไปกับเพื่อนครบทีม
เฮียอ้วนมาเฮียอ้วนมา
4 คน แต่อีกฝั่งเหลืออยู่ 2 ซึ่งก็ไม่รอดอยู่แล้ว แต่ก็ไม่มีใครเข้ามาเสริม และเมื่อ 2 คนออกไปคือเกมไม่จบ และเวลาก็นับต่อไปตามกติกา
เอ้ย
และสุดๆเลยก็คือ
ว่าก็รอจังวะ
พอเปลี่ยน map ก็ยังให้พวกเราเล่นต่อ แต่ทีเนี้ยพอมันไม่มีผู้เล่นอีกฝั่งให้ค้นหา เกมมันก็จับพวกเราไปวางไว้นอก map แบบเข้าไปในพื้นที่เล่นไม่ได้ ก็เลยจบลงแบบ ทีนี้เราอยากพูดถึงดีไซน์ของเกม ตรงนี้ก็จะเป็น taste ของเราเองด้วย ฉะนั้นอย่าเอาไปคิดมาก แต่ถ้าจะไฟก็มาคอมเมนต์ได้นะครับ แต่อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วย กับสาระน่ารู้ที่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ คอนเทนต์ไม่ถูกใจเมื่อไหร่ก็มากด unsub ได้นะครับ เอาล่ะ เพราะมันก็มีการออกตัวว่าเจริญรอยมาจาก Left 4 Dead ฉะนั้นจะเลี่ยงให้เราไม่เปรียบเทียบก็ไม่ได้ มันก็ทำให้มาสู่ข้อแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้ทั้งสองเกมไม่เหมือนกัน นั่นก็คือ mood ของเกม ถ้าสังเกตดีๆ Left 4 Dead จะมีความเป็นหนังซอมบี้เกรด B อยู่ ตั้งแต่ภาพโปสเตอร์ ความอลังที่ผิดที่ผิดทางอย่างระเบิด ไฟ กระสุน หรือการที่มีสปอตไลท์ รวมไปถึงดีไซน์ของพวกซอมบี้พิเศษที่หลุดมาจากหนัง body horror มาพร้อมกับ sound เฉพาะตัวที่ได้ยินแล้วจะรู้หน้ากันทันที อย่าง Witch และเสียงเปียโนสุดหลอน พวกนี้มันเป็นเสน่ห์ของ Left 4 Dead ที่ตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นเกมไหนในช่องใกล้ๆกันสามารถเลียนแบบสไตล์นี้ได้เลย อ๋อขอโทษสำหรับ mod ที่ลงไว้นะ พอตัดมาที่ Back 4 Blood เราจะเห็นความเป็นมืออาชีพ ความถูกต้องของอุปกรณ์รอบๆตัว mood มันจริงจังขึ้นมาทันที และด้วยชื่อฝั่งมนุษย์ที่ไม่ใช่ผู้รอดชีวิต แต่เป็น Cleaners เราขอโทษจริงๆ ไม่รู้จะให้แปลอะไรดี ถ้าบอกนักเก็บกวาด หลายๆ คนน่าจะนึกถึงภารโรงมากกว่านะ สิ่งที่พวกเขาพอจะมีเหมือนผู้รอดชีวิต ก็คงจะเป็นปฏิสัมพันธ์ของแต่ละคนที่มีหยอดมุก หรือล้ออะไรนิดหน่อยพอหอมปากหอมคอ แต่พอมาฝั่ง Ridden เนี่ย บอกได้เลยว่าเสน่ห์แห่งซอมบี้คือจืดไปเลย เอาเป็นว่าซาวไม่มี เราก็ใช้ตาแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร ยกเว้นออกไอ้นั่นตัวโคตรใหญ่เลย คือเราต้องมานั่งดู movement ดูการโจมตีก่อนถึงจะแยกออก และจากที่ได้ลองเล่นโหมด versus ดู
เราเป็นซอมบี้ป่ะ
คือมันแยกเป็นตระกูลด้วยอ่ะ และเมื่อถึงโหมด versus เราก็ต้องขอพูดถึงความผิดหวังอีกอย่างใน Back 4 Blood เพราะเราไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่ทำให้เหมือน Left 4 Dead ด้วยเลย มันเอาโหมด Survival versus มาใส่ต่างหาก ซึ่งมันก็คือโหมดที่แข่งทำเวลาให้มากกว่าอีกฝั่ง ใน map พื้นที่ปิด ที่ตอนนี้ก็เสริมวงล้อมแบบ Battle Royale เข้าไปอีก นี่ก็ยิ่งทำให้เราไม่เข้าใจเข้าไปใหญ่ ด้วยความที่เราก็ยังไม่ทันได้เห็นว่ามันมีมุมแคมป์ที่มันโกงด้วยหรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่าทีมงานจะไม่ชอบผู้เล่นที่จู๊เก่งจนถ่วงเวลาได้อะมั้ง ส่วนตัวเราชอบแข่งกันวิ่งแคมเปญให้ได้ไกลกว่ากันนั่นแหละ คงต้องรอเกมปล่อยอีกทีละมั้ง จะได้เห็นว่ามันจะใส่มาให้ไหม ตอนนี้ก็คงทำได้แค่รอเวลา ให้เดบิวต์ออก
It has a little something for everyone.
เพราะเราจะไม่กลับไปหน้าร้านค้าอีกสักพัก เนื่องจากว่า เริ่มต้น 1,600 บาท มึงบ้าปะตอนซื้อ Left 4 Dead Limited Edition เราจ่ายไปแค่ 1,200 บาท ได้เสื้อ ได้หมวก ได้พวงกุญแจเลยนะเว้ย แต่ถ้าจะให้เราไปคิดค่าเงินเฟ้อนะ ยังไม่ถึงอ่ะ และยังไม่รู้อีกซื้อเกมไปแล้วจะต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีกไหม ต้องขออภัยจริงๆ เพราะเรายังไม่เคยผิดหวังกับเกมไหนตั้งแต่มันยังไม่ออกมาได้ขนาดนี้
ที่แมปนี้ใหญ่จัง
ก็นั่นแหละ รูปแบบการดีไซน์ของเกมมันฉีกออกจากกันไปเลย พอเราได้ลองเล่นจริงๆ Back 4 Blood เลือกที่จะใช้ความคิด ใช้การวางแผนเข้ามาด้วยระบบการ์ด ในขณะที่ Left 4 Dead มีแค่จอยเกมแล้วก็เล่นให้สนุก มีใช้แผนมีอะไรบ้างแหละ แต่มันไม่ได้ต้องมาทำเป็นอะไรเป็นขั้นเป็นตอนขนาดนี้ หรือนั่งเทียบ stat ใช้ sense และความชอบก็พอ เรามองว่าตอนนี้ Back 4 Blood มันผสมหลายอย่างจนไม่สามารถไปสุดได้จริงๆ ก็เป็นอะไรที่ต้องจับตามองกันต่อไป ใครมีโอกาสได้เล่น beta กันแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะฮะ แล้วไว้เจอกันครั้งหน้า